รีวิวตัวแรงรถคู่บุญคู่บารมีของพี่ฮาร์ดบีทนะครับนะเฉพาะตอนออกทริปอะนอกนั้นก็จอดนะครับทุกคนนะนะโลโก้แดงก้านยาวนะครับทุกคนนะออกมา
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
พี่เจ็ดสี่ชักสิบโคตรใหญ่อะอันนี้เป็นสเตอร์เบอร์อะไรพี่
เออสิบหกเหรอ
เฮ้ยถามว่าใส่หน้าสิบหกขนาดนี้บล็อกเครื่องเป็นกี่เกียร์ตอนนี้
เป็นสี่เกียร์
อ๋อยังเป็นสี่เกียร์อยู่นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปดีๆนะครับพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้นะครับนะ
Okay.
แอท พี เอ อาร์ นะครับหนึ่งหกแปดนะครับสำหรับสายปั่นนะครับผมบอกเลยนะครับ แจกจริงแจกชัวร์นะสำหรับสายปั่นนะครับอย่าลืมนะครับ แอท พี เอ อาร์ นะครับหนึ่งหกแปดนะครับมีแอดด้วยนะทุกคน โอเคครับก็กราบสวัสดีครับเฮ้ยแล้วปล่อยได้ ไม่ใช่ละ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งก็กลับมากับ โอ๊ตละก็โอ๊ตนะครับนะวันนี้เราจะมานี่รีวิวตัวแรงรถคู่บุญคู่บารมีของพี่ฮาร์ดบีทนะครับนะนี่สจ number one เหมือนเดิมนะครับคันนี้น่าจะ ที่บอกเลยนะว่าน่าจะโอนกรรมสิทธิ์เป็นรถพี่ฮาร์ดบีทโดยตรงแล้วนะครับนะก็ มาเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแจกทรงคร่าวๆรถพี่ฮาร์ดบีทกันนะครับนะโอ้ยกล่องเปิดไม่ได้แล้ว นะก็จะมารีวิวแจกทรงคร่าวๆรถพี่ฮาร์ดบีทกันนะครับเราไม่เคยแจกทรงในช่องพี่โอ๊ตเลยนะครับนะก็ ส่วนมากก็จะรีวิวกับช่องพี่แบงค์ช่องเอ็กช่องอะไรอย่างนี้นะครับนะก็เดี๋ยวมาวันนี้พี่โอ๊ตจะพามาดูคร่าวๆว่ารถพี่ฮาร์ดบีทเขามีอะไรบ้างแต่สภาพก็อย่างว่าแหละทุกคนรถทริปอะเออ รถทริปก็ขี่เฉพาะตอนออกทริปอะนอกนั้นก็จอดนะครับทุกคนนะพวกค่าฟุ้งค่าฝุ่นนี่ดูล้อหน่อยดูล้อหน่อยเห็นไหม ค่าฝุ่นนี่ดำเต๊อะพี่บอกเลย แต่อย่างนี้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเรามีน้ำยาเอเจเป็นกล่องนะครับนะ ของดีจริงนะมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวมาฝั่งนี้ก่อนเลยครับ เราจะมารีวิวคร่าวๆรถฮาร์ดบีทกันเลยนะครับนะว่า ตอนนี้เป็นยังไงแล้วตอนนี้น่าจะเป็นเครื่องเจ็ดสี่ชักเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะชักเท่าไหร่วะ
สิบเอ็ดหรือสิบนี่แหละพี่
ฮะ ชักสิบเลยเหรอสิบกว่าเลยเหรอนะ มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวมามาเริ่มต้นแต่ ขึ้นข้างบนก่อนเลยนะครับนะณสภาพตอนนี้นะณสภาพปัจจุบันนะนะข้างบนก็จะเป็นเอ่อโลโก้โลโก้โลโก้แดงนะโลโก้แดงก้านยาวนะครับทุกคนนะแล้วก็ประกับ อาร์ เอ็ม นะครับแล้วก็ฝาเดโทน่านะครับนะ นี่วิแต่ของของแต่งแบบแน่นๆนะพี่โอ๊ตบอกเลยของแต่งแน่นๆแต่คันนี้บอกก่อนล้างไม่ได้โดนน้ำไม่ได้เลยนะ ถ้าโดนน้ำนี่งอแงทันทีนะมันก็เลยออกมาเป็นสภาพปัจจุบันนะครับทุกคนนะก็จะมีเอ่อเม็ดปงเม็ดปรับเกียร์แฟกด้วยในเห็นไหม เม็ดปรับแบบลูกดิ๊กลูกดิ๊กลูกดิ๊กด้วยเห็นนะเออแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเอ่อชิวคาร์บอนนะครับนะแล้วก็จะไล่มาดูข้างบนข้างล่างไหมนี่นี่นี่ข้างล่างก็จะเป็นวาล์วปลดมินิด้วย เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยเจ้าของมาว่ะเจ้าของมาว่ะนี่นี่เจ้าของมาว่ะ
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
พี่ ตอนนี้มันเป็น step อะไรแล้วเนี่ย
เจ็ดสี่ชักสิบ
เจ็ดสี่ชักสิบ อันนี้ชุดหน้าพี่โหลดเท่าไหร่เนี่ยพี่บอกผมหน่อยเว้ยทำไมมัน ทำไมมัน นี่รถแรงเขาเป็นกันอย่างนี้เหรอทุกคนนะ
ไอ้ที่
รถแรงเขาเป็นกันอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยมันต้องแบบดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ตอนนี้โหลดหน้าไปเท่าไหร่พี่
สองนิ้วครึ่ง
สองนิ้วครึ่งนะครับนะทุกคนเนี่ยทรงก็จะประมาณนี้ segment ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็จะมีจานเอ้ยจานที่มันหลวมแล้วอ่ะพี่ถอดให้ผมไป จานมันหลวมแล้วเนี่ยมันดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะ
เอออันนี้ก็จะเป็นจาน ดี เค นะครับจาน ดี เค น่าจะ ขนาดเท่าไหร่พี่สองสองยี่ใช่ป่ะ สองยี่นะครับแล้วก็จะเป็นปั๊ม Brembo นะต้องออกเสียงแบบออกเสียงแบบ ชัดเจนชัดเจนหน่อย Brembo Brembo โบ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 เออนะประมาณนั้นแหละนะแล้วก็จะมีไล่ลมด้วยนะครับนี่เฮ้ยของแต่งพี่ฮาร์ดแม่งแบบ
ไหนพี่ทำใหม่ดิพี่
แหลมๆทั้งนั้นเลยว่ะหน้าถอด นะนี่นี่นี่ อันนี้ก็จะเป็น ราคาเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะแต่แต่น่าจะแพงแหละนะเพราะว่ามันเป็นวาล์วปลดอยู่
อันนี้บอสแต่งไว้
บอสแต่งไว้
ใช่
บอสแต่งไว้แต่เราเอาไปขี่ เออดีว่ะดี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 บอสว่างๆแต่งให้ผมหน่อยนะครับบอสนะแล้วก็จะเป็นอ่าอันนี้เป็นจานสามรูใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อันนี้ก็เซ็ตมาเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วนี่วงล้อเป็นของอะไรพี่
วงล้อเอตอม
นี่เอสเอตองเฮ้ยนี่เอตองทำลายนี่เลยเหรอพี่
มีมีมี
คาร์บอนเหรอ
ใช่
เฮ้ยเท่ว่ะ เออแล้วยางยางหน้าเป็นเท่าไหร่พี่ยางหน้า
ยางหน้าห้าสิบร้อย
ห้าสิบร้อยนะครับทุกคน
หลังห้าสิบร้อยเป็นทรงตลออ่ะ
อ่า ทรงตลอนะครับที่สำคัญข้างหน้าต้องลุกดิ๊กลุกดิ๊กลุกดิ๊ก นะแล้วก็จะมาที่นี่ ชุดหน้าจบไปแล้วนะครับแล้วก็มาเป็นเครื่องยนต์อ่ะฝาฝาสูบเป็นที่ไหนนะพี่
ฝาเป็นฝา กัดผ่อนของโรงงานวันไมคอนสิบเอ็ดสิบสอง
อ่ะ วันไมคอนเอสองครับ
ใช่
ก็แสดงว่าเป็นผิวผิวลูกกอล์ฟ
ผิวลูกก๊อฟ
อ่าแล้วก็
ลูกก๊อฟ
คอลงคอลีนี่ใช่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่กัด
แม่งเลี่ยมเงาเงา
ใช่กัดลงไปพอดี
อ่าแล้วก็
เครื่องก็เป็นเจ็ดสี่ชักสิบ
เจ็ดสี่ตอนนี้เป็นเจ็ดสี่
ใช่
ตอนนี้ไม้อยู่กี่ตัวพี่
เคยทำไว้ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดปีสุดห้าสิบเจ็ดตัวนะครับ
แต่ตอนนี้หล่นหายไปนิดหน่อย
เฮ้ย มันหลุดหายได้เลย
เพราะว่า
สงสัยพี่ฮาร์ดแอบสูบไป
ขี่สองสามทริปแล้วไง
อ๋อใช้งานคือเครื่องบล็อกนี้ใช้งานมาสักพักนึงแล้ว
ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็แข้ง ซี เอ็น ซี
เห็นที
อ่านี่นี่ทุกคนเห็นไหมแข้ง ซี เอ็น ซี นะครับ แข้ง ซี เอ็น ซี ที่ไหนพี่ อันนี้
อันนี้เป็นแข้ง ซี ซี ชุดเก่าชุดแรก
ชุดแรกๆเลยใช่ไหมพี่
ชุดแรก
อ๋อ ก็สั่งสั่งได้ใช่ไหมพี่
สั่งได้อยู่ที่ว่า
แต่ แต่เร็วๆนี้เอ่อ บอสใหญ่ของเราน่าจะหยุดรับงานใช่ไหมครับนะก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าบอสใหญ่ของเราน่าจะหยุดรับงานไปแล้วนะ
ใช่ อยู่โรงงานเครื่องยนต์
อ่าแต่พี่โอ๊ตรับเหมือนเดิม
แต่ทักหาโอ๊ตได้นะ
อ่า
ทำเครื่องทำอะไร ก็ทำกับโอ๊ตเลย
ได้เลยทักได้เลยนะครับ
ก็เหมือนกันทำที่ไหนก็เหมือนกัน
อ่า เหมือนกันมาไม่แตกต่างกันถ้าไม่เสกก่อนนะโอ้ย มาเดี๋ยวเราไปดูที่ชุดหลังกันชุดหลังอันนี้พี่ฮะใช้โช้คหลังเป็น
เป็น
ความสูงเท่าไหร่พี่
สามร้อยยี่
อ่าร้อยยี่สิบนะครับนะก็จะหนึบๆหน่อยใช่ไหมทุกคน
ใช่
เฮ้ย ก็มันมันก็จะแบบว่าเป็นการรีวิวแปลกๆไปนะครับแล้วก็เกิดจากอาการแฮงก์จากเมื่อคืนนะครับทุกคนนะก็แฮงก์นิดหน่อยนะครับนะเมื่อคืนใส่สุดไปหน่อยนะครับนะ
นิดหน่อย
ก็ ช่วงหลังก็จะเป็น
สามร้อยยี่
สามร้อยยี่นะครับแล้วก็สวิงอาร์มสวิงอาร์มเฮ้ยนี่มันสวิงอาร์มเนี่ย
ใช่ เฮ้ยนี่มันในตำนานนะ
เฮ้ยในตำนานเลยนี่หว่าคิงแจ็ค เฮ้ยหายากนะเนี่ยผมบอกเลยทุกคน สวิงอาร์มนี่หายากนะผมบอกเลย
ที่เห็นฝุ่นเกาะไม่ใช่อะไรนะ
แบบ ทำไมวะพี่
มันล้างไม่ได้กันเนี่ย
โดนน้ำไม่ได้
โดนน้ำไม่ได้เลยไม่รู้เป็นไร
โอ้โห
ถ้าโดนน้ำนี่เรียบร้อยเลย
งอแงเลย
งอแงยาวเลยอ่ะ
นะแล้วก็นี่สวิงอาร์มคิงแจ็คอันนี้อันนี้ยืดไหมพี่
ยืดยืด
ความความยาวน่าจะประมาณ
ประมาณสองนิ้วใช่
สองนิ้ว นิ้วนิ้วสองนิ้วนะประมาณนี้นะนะเฮ้ยแล้วสเตอร์หรือจานจานข้าวเนี่ยทำไมใหญ่จังวะ นะ โคตรใหญ่อ่ะอันนี้เป็นสเตอร์เบอร์อะไรพี่
เออสิบหกเหรอ
สิบหกเฮ้ยถามว่าใส่หน้าสิบหกขนาดนี้บล็อกเครื่องเป็นกี่เกียร์ตอนนี้
ใช่ เป็นสี่เกียร์
เอายังเป็นสี่เกียร์อยู่นะครับทุกคน
ใช่ ยัง เป็นสี่เกียร์อยู่คันนี้
เออ เฮ้ยนี่ดูหลัง ซี เอ็น ซี ด้วยโอ้โหสจอยป่ะเนี่ยสจนะครับสิบเอ็ด สิบสองนะครับนะสั่งได้เลยนะครับ วันแมคคอลนะครับวันแมคคอลต้องออกเสียงให้ถูกนะวันแมคคอล
ไม่เข้า
นะก็จะนี่แล้วที่เด็ดฝั่งนี้เลยทุกคนมามาดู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 ท่อสูตร ใช้เป็นของ ทีเอส
ที เอส
เค
เค ท้ายแรงบ่อเนี่ยนี่ท้ายแรงบ่อท้ายแรงบ่อ
อ่า อะไรบอกเอ้ยแม่งเท่ว่ะมีป้ายในท้ายเลยบอก เออมีคอยเอ็นอยู่นี้เลยทุกคน
ใช่
เฮ้ยพี่ถ้าลูกใหญ่ๆอย่างนี้คลัตช์จะแข็งไหมพี่ พี่ว่า
คลัตช์แข็งไหมเหรอ
อ่าพี่ลองกำให้ผมดูหน่อยแข็งไหม เอ้ยทำไมมันนุ่มจังวะ
สองนิ้วอ่ะสองนิ้วอ่ะ
เอ้ยสองนิ้วด้วยเหมือนตูดเด็กอ่ะนุ่มๆเหมือนตูดเด็กอ่ะเออ
เนี่ย เนี่ยเวลาขี่ไปตก
เอ้ย
เนี่ย
นี่ต้องดีดมือต้องแบบผิวเลยนะเอ้ยพี่แล้วอันนี้มันหายไปเลยเนี่ยเนี่ยมันหายไปเลย
ถนนท้ายหมด
อันนี้เป็นเศษซากจากความแรงนะผมบอกเลยนะเนี่ยรถแรงๆก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่เปลี่ยนนะแต่เปลี่ยนแล้วมันก็เป็นนะครับนะ
คลัตช์มีขายนะนิ่มๆ
เฮ้ย แต่ตอนนี้ไม่ได้รับงานแล้วนะแต่ไอโอ๊ตรับเหมือนเดิม
ใช่ ราคาโอ๊ตเลย
เออทักหายโอ๊ตได้เลยนี่ มีที่เหยียบพักเท้าด้วยสำหรับคนซ้อนนะครับ
เอาไว้ซ้อนเอาไว้ซ้อนขา
รถขนาดนี้ก็ซ้อนด้วยนะเห็นมากระตาซ้อนมาแล้วนะเออคร่าวๆก็จะประมาณนี้มาติดเครื่องได้ไหมเนี่ยพี่ตอนนี้
ตอนนี้ติดได้
ติดได้นะเออขอฟังเสียงนิดนึง
เฮ้ย ต้องดึงเหรอ
ต้องหนึ่งล้อเฮ้ย ทุกคนถ้าทุกคนอยากฟังเสียงก็ คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ไม่ไหวละแฮง
หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นคันนี้
อ่า
อ่าเพราะเพราะว่าไม่ค่อยได้ขี่
คือคันนี้โอนกรรมสิทธิ์เป็นของพี่ฮาร์ดบีทโดยตรงแล้วนะครับได้ยึดครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบอก
แต่ไม่ไม่ค่อยขี่ไม่ค่อยได้ขี่ใช่
อ่าแต่ว่าค่อยขี่มันเป็นรถทิป
เป็นรถทิป
ถ้ามีทริปหนึ่งจะได้ขี่ ถ้าไม่มีทริปก็จอด
ปีหนึ่งขี่ประมาณสองทริปสามทริป
เนี่ยเนี่ยดูดูดูมาดูใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าโม้เนี่ยมันดูฝุ่นเนี่ยมันดูฝุ่น ดูฝุ่นนี่คือรถทิป นะเออแล้วใต้เบาะนี่นี่นี่ใต้เบาะ นี่ใต้เบาะอันนี้ใช้ไปกล่อง เอ พี ไอ ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
มันมีเล็กเล็กกูลง regulate ด้วยนะครับ regulate พี่ฮาร์ดเป่าไว้กี่บาร์พี่
สี่บาร์ประมาณเนี้ยใช่
กี่บาร์ แล้วลูกใหญ่ๆก็จะใช้ประมาณนี้เอ้ยนี่ ขาดไม่ได้เลย item
แหม
เจม สั่งได้นะครับสั่งได้นะครับนะนะก็เข้าอยู่ประมาณนี้นะครับดุมหลังก็จะใช้เป็นดุมไล่เบาทั่วไปใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อุ้ยรถ รถแรงแบบนี้
มีเบรกหลัง
มีเบรกหลังครบๆนะทุกคนเออเบรกหน้าหลังใช้ได้ปกตินะครับ
เบรกหน้าหลังครบใช่ บางทีเราจะเอาแต่แบบว่าแรงไม่ห่วงไม่ห่วงชีวิตก็
อ่า ต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยไว้เป็นหลักนะครับ
ใช่
แล้วรถคันนี้มีแต่ไหมพี่
เราต้อง โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
มีแต่ด้วย
เนี่ยไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวหายเฉยเนี่ย
เฮ้ยตาละออของจริงจะใส่กระจกเลยใช่เลยตาละออเลยเนี่ยนะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับรีวิวแจกส่งรถพี่ฮาร์ทบีทนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้
เจ้าเขียวเสวย
อ่า ชื่ออะไรนะพี่
เขียวเสวย
เขียวเสวยนะครับ ชื่อน่ารับประทานนะครับแต่เราเรามาชิมดูนะครับนะ คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้ช่องพี่โอ๊ตด้วยนะครับ
แล้วก็ทริปหน้าเดี๋ยวเห็นขี่แน่นอนเนี่ยทริปทริปหน้า
อ่า อาจจะเห็นอาจจะเห็นว่าว่าไปแมมในในช่องพี่โอ๊ตนะในกล้องพี่โอ๊ตนะก็
ใช่ ใช่ใช่ ทริปทริปต่อไป
ได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าอยากฟังเสียงก็ดูคลิปต่อไปแล้วกันทุกคนไปแล้วครับจุ๊บๆบ๊ายบาย
Two, three, uh.